ดังนั้นตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าในเมื่อเบ็ดเสร็จมันก็ต้องเบ็ดเสร็จส่วนอีพวกกะโหลกกะลาหนังหมาแก่และอีพวกเสื้อส้มอีพวกแก๊งกะโหลกกะลาที่รักษาประเทศชาติไม่ได้เนี่ยมึงไม่ต้องไปอีพวกหนีทหารก็ไม่ต้องไปมึงเห็นโดรนที่วิ่งมาไหมมันใช้โดรนพีชีพมันใช้โดรนพีเหมือนกับ เอ ไอ เลยมึงดูดิแล้วถ้าเกิดทหารเราถ้าเกิดเนี่ยถ้าเกิดทหารเรายังอยู่ในรถเนี่ยไอ้พีไอ้โดรนพีของมันเนี่ยต้องสังหารทหารเราซึ่งอยู่ในรถทหารน้อยของเราก็เลยกระโดดลงจากรถและจากนั้นก็หันกระบอกหันกระบอกไปแล้วก็ใส่เลยใส่ไปเต็มแม็กเลยทีนี้เนี่ยไอ้ตัวแบบนี้ของมันเนี่ยมันมีเยอะมากเลยอ่ะมึงเข้าใจไหมเนี่ยมันใช้ เอ ไอ เล่นงานเรามันใช้จรวดหัวปลีเล่นงานเราโดยการที่มันใช้โดรนอ่ะมันใช้โดรนอ่ะต่อสู้กับทหารที่มีชีวิตของเราอ่ะคุณนึกดูก็แล้วกันอีกเขมรมันขนาดนี้อ่ะเราจะไปดูถูกมันกระจอกงอกง่อยไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นยุทโธปกรณ์ใหญ่ของเราต้องใส่จัดแม็กจัดเต็มอ่ะมึงดูสินี่ถ้าเกิดเป็นอีพิธาในป่านนี้ก็ตายไปแล้วเนี่ยฮะนี่ถ้าเกิดเป็นอีลักถุงแกงกลับบ้านเนี่ยนะอีคนที่เกณฑ์หนีทหารเนี่ยไปเป็นสสแต่หนีทหารน่ะถ้าเป็นมึงมึงจะวิ่งมึงจะมึงจะหันกระบอกปืหันกระบอกหันกระบอกข้าวหลามไปตะลึงบึ้งมันได้ไหมถ้าเกิดเขาไม่ถูกฝึกมาให้แม่นยำขนาดนี้วันนี้เขาก็ตุยไปแล้วเนี่ยคนเนี้ยท่านผู้การทั้งหลายไม่ต้องไปสนใจหรอกทำไข่ไดโนเสาร์หล่นตรงนั้นเลยบ่นหล่นไปเลยมันจะมีใครอยู่ตรงนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจตะลั่งบั้งมันให้หมดเลยก็กูบอกแล้วภาวะสงครามขนาดมึงเนี่ยยังเอาเนี่ยจรวดหัวปลีมึงอะตะลังบึ้งตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งเข้ามาในประเทศไทยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันดอกแล้วก็แม่งเต็มไปหมดเลยแล้วจะมานั่งเก็บกันอีกและตอนนี้เนี่ยแล้วก็มันนั่งหลอยหลังทหารน้อยของเราล่วงล่วงล่วงเจ็ดเป็นเจ็ดนายแล้วตอนเนี้ยทหารน้อยเราร่วงไปเจ็ดนายแล้วคำถามก็คือเราจะปล่อยให้เป็นกี่นายล่ะถึงแม้มันจะล่วงแต่มันเคยประกาศให้โลกทราบนะมันมันไม่เคยประกาศว่าทหารมันตุยเท่าไหร่ทหารมันตุยอยู่ในป่าไม่เคยลากศพออกไปแล้วโลกจะรู้ไหมว่ามันตุยเท่าไหร่ไม่มีใครบันทึกประวัติศาสตร์ว่ามันเอาทหารมาเท่าไหร่ตุยเป็นหมื่นมันก็ไม่นับมันไม่เอาศพกลับบ้านให้กับลูกครอบครัวเขาเลยดังนั้นตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอ่ะมันต้องในเมื่อเบ็ดเสร็จมันก็ต้องเบ็ดเสร็จส่วนอีพวกกะโหลกกะลาหนังหมาแก่และอีพวกเสื้อส้มอีพวกแก๊งกะโหลกกะลาที่รักษาประเทศชาติไม่ได้เนี่ยมึงไม่ต้องไปเสือกอีพวกหนีทหารก็ไม่ต้องไปเสือกไอ้พวกที่ไม่ได้เป็นรอดอก็ไม่ต้องไปตอนนี้เขาก็จะระดมรอดอกันแล้วนะเว้ยมึงมึงดูสิทหารมันมึงดูนะนี่มึงดูมึงเห็นโดรนที่วิ่งมาไหมมันใช้โดรนพลีชีพเลยอ่ะมันใช้โดรนพลีชีพวิ่งตามประกบแล้วทหารเราจะไม่ล่วงได้ยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันใช้ เอ ไอ เลยนะมันใช้โดรนพลีชีพเหมือนกับ เอ ไอ เลยมึงดูดิแล้วถ้าเกิดทหารเราถ้าเกิดเนี่ยเจาะถ้าเกิดทหารเรายังอยู่ในรถเนี่ยนะไอ้พลีไอ้โดรนพลีชีพของมันเนี่ยก็ต้องสหาต้องสังหารทหารเราซึ่งอยู่ในรถทหารน้อยของเราก็เลยกระโดดลงจากรถและจากนั้นก็หันกระบอกหันกระบอกไปแล้วก็ใส่แม่งเลยใส่ไปเต็มแม็กเลยทีนี้เนี่ยไอ้ตัวแบบนี้ของมันเนี่ยมันมีเยอะมากเลยอ่ะมึงเข้าใจไหมเนี่ยมันใช้ เอ ไอ เล่นงานเรา มันใช้จรวดหัวปลีเล่นงานเราโดยการที่มันใช้โดรนอ่ะมันใช้โดรนอ่ะนะ ต่อสู้กับทหารที่มีชีวิตของเราอ่ะคุณนึกดูก็แล้วกันอีเขมรมันขนาดนี้อ่ะเราจะไปดูถูกมันกระจอกงอกง่อยไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นยุทโธปกรณ์ใหญ่ของเราต้องใส่จัดแม็กจัดเต็มอ่ะ มึงดูสิ นี่ถ้าเกิดเป็นอีพิธาในป่านนี้ก็ตายหาไปแล้วเนี่ยฮะนี่ถ้าเกิดเป็นอีลักถุงแกงกลับบ้านเนี่ยนะอีคนที่เกณฑ์หนีทหารเนี่ยไปเป็นสสแต่หนีทหารน่ะถ้าเป็นมึงมึงจะวิ่งมึงจะมึงจะหันกระบอกปืหันกระบอกหันกระบอกข้าวหลามไปตะลึงบึ้งมันได้ไหมถ้าเกิดเขาไม่ถูกฝึกมาให้แม่นยำขนาดนี้วันนี้เขาก็ตุยไปแล้วเนี่ยคนเนี้ยทหารน้อยคนเนี้ยเนี่ยทหารไทยนะมึงนึกดูต้องใช้ยุทโธปกรณ์ของต้องใช้อาวุธของตัวเองเนี่ยหันไปเนี่ยนะยิงใส่นะไอตัวของไอโดรนที่มันวิ่งมาจะพุ่งใส่ชีวิตน่ะมันเป็นโดรนพลีชีพไง ไอทหารเขมรไอฮุนเซนมันใช้โดรนพลีชีพอ่ะ น้องทหารอายุแค่ยี่สิบเสียน้ำตาไหลเลยค่ะ น้องทหารเนี่ยตอนนี้พลทหารเนี่ยเขาสมัครไปส่วนใหญ่อายุประมาณหลังสิบแปด สิบเก้าเขาให้สมัครใครอยากสมัครใจไปสมัครเลยสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดสมัครได้หมดเลยไม่ต้องถึงตอนเกณฑ์ตอนนี้เขามีสมัครเป็นพลทหารตอนนี้ลูกหลานชาวบ้านเนี่ยตามต่างจังหวัดดีกว่านั่งเล่นว่าวอยู่ในหมู่บ้านไม่มีอาชีพเขาก็ไปสมัครเป็นทหารแล้วเขาก็ได้วิชาได้ความรู้ได้วินัยกล้าหาญอดทนได้ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองอ่ะเธอดูดิแล้วคนอายุยี่สิบอ่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเท่าไหร่เองอ่ะแต่เด็กไปปกป้องผืนแผ่นดินไทยเราอ่ะแล้วดูพวกมึงกะโหลกกลาสิฮะไอ้พวกแก๊งเสื้อส้มฮะฮะแก๊งเสื้อส้มกูถามหน่อยบางคนเนี่ยแม่งกันก็เป็นสาวเป็นแซ่เสือกไปเอาผัวชาวบ้านมาเป็นผัวตัวอยากให้กูแฉว่ามึงเป็นใครฮะอีแก๊งเสื้อส้มอีแก๊งเสื้อส้มบางคนอีสตรีบางคนที่ไปเอาผัวชาวบ้านมากกอ่ะเดี๋ยวกูแฉนะมึงมึงไม่หุบปากเดี๋ยวกูแฉเลย
เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นขีปนาวุธสำคัญ ถ้าหากมีการใช้จริงของกัมพูชาเนี่ยประเทศที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าทางกองทัพไทยครับหากมีการตรวจพบความเคลื่อนไหว จะมีการสกัดกั้น หรือมีวิธีการยุติขีปนาวุธนี้อย่างไร เพื่อที่จะไม่ได้ให้ใช้ครับ อภิวัฒน์อัปเดตครับคุณผู้ชมครับ
อาวุธลับกัมพูชาที่มันโม้มาตลอดเพราะมันซื้อมาจากประเทศจีนนานละแต่ว่าประเทศจีนเนี่ยไม่ได้ให้กุญแจมันมาแต่เราก็ชะล่าใจไม่ได้หรอกเพราะมันมีไว้ข่มขวัญประเทศข้างบ้านไม่ว่าจะเป็นข่มขวัญประเทศเราข่มขวัญประเทศลาวข่มขวัญประเทศเวียดนามมันข่มขวัญค่ะทีนี้วิสัยไกลของมันคือยิงไกลสุดได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลหนึ่งร้อยสามสิบกิโลก็คือจะเป็นรัศมีถ้าเกิดมันยือที่ตรงจุดไหนอธิปไตยของมันนะคะแล้วมันยือข้ามมานะคะหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเนี่ยมันจะมาถึงจังหวัดอุบลราชธานีได้ถึงศรีสะเกษได้ถึงจังหวัดสุรินทร์ได้ถึงโคราชนครราชสีมาได้ถึงบุรีรัมย์ได้ถึงสระแก้วได้ถึงจังหวัดฉะเชิงเทราได้ถึงจันทบุรีได้ค่ะแล้วก็ถึงจังหวัดตราดได้แล้วก็จะเลยจากจังหวัดตราดไปถึงจังหวัดชลบุรีได้ด้วยค่ะนี่คือวิสัย หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรของอาวุธลับของประเทศกัมพูชา ซึ่งอาวุธนี้มันเรียกว่า พี เอช แอล เอ่อ พี เอช แอล ศูนย์สาม นี้นะคะ มันเป็นตัวที่ผลิตจากจีนยิงได้ไกลสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล แรงระบุยของมัน สิบสอง ลูกนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ สี่ร้อยยี่สิบ ไร่ หรือว่าราวประมาณ แปด สนามฟุตบอล เพราะฉะนั้นอันนี้คือรัศมีของมัน ถ้าตกลงตรงไหน แปด สนามฟุตบอล ทีนี้ณเวลานี้เนี่ย มันพูดมาตั้งแต่ตอนที่มันรบรอบแรก มันพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนที่รัฐบาลเราเป็นหลานของฮุนเซนชื่ออีแพทองทวีจำได้ใช่ไหมคะอีนี่กัมพูชามันก็โม้เรื่องนี้มาตลอดทำให้เราขวัญผวาเรื่องต่างจนกระทั่งวันนี้นะคะ ทางกองทัพเนี่ยเขาได้ตรวจนะคะพบว่ามันเนี่ยนะคะมีคลังนะคะเก็บอาวุธลับชนิดนี้ แล้วมันกะจะใช้จริง เมื่อเรารู้แล้วว่ามันกะจะใช้จริง อีฝ่ายจะรอให้มันยิงมาก่อนเหรอคะไอ้โง่ เราก็ต้องยังไงคะประชาชน เราก็ต้องตะลึงบึ้งมัน และตอนนี้ทางฝ่ายของกองทัพทั้งหมดสี่เหล่าทัพเขาก็เลยประสานกัน แล้วก็หาข่าวข้อมูลอย่างแน่นหนา แล้วจึงใช้นะคะบรรดาพวกทั้งกริปพินทั้ง เอฟ สิบหก ไปปล่อยไข่ปล่อยไข่ปล่อยไข่ ไม่ว่ามันจะไปซ่อนพวกนี้เนี่ยอยู่ในตึกปอยเป็ดที่ไหน หรือตึกสแกมเมอร์ที่ใด เราก็ไปปล่อยไข่ปล่อยไข่ปล่อยไข่ เพราะถ้าเกิดปล่อยให้ยุทโธปกรณ์ตัวนี้ของมันอยู่ตรงตะเข็บชายแดนและตะลึงบึ้งลงมา เราได้ปัญหากันแน่ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมีการสกัดกั้นอีตัวนี้ และวันนี้กองทัพกำลังจัดการเรื่องสกัดกั้น และมอนิเตอร์เรื่องการทำลายล้างอาวุธชิ้นนี้ของมันอยู่ค่ะ ระหว่างที่ฝ่ายค้านของประเทศไทยสารวนกับการที่จะให้นายกเนี่ยหยุดแล้วก็ไปเจรจา หยุดแล้วก็ไปเจรจา และให้นายกรอรับโทรศัพท์ของอเมริกา รอรับโทรศัพท์ของไอ้โดนัลด์ทรัมป์ขี้หมา กูบอกพูดตรงๆเลยนะคะ อีฝ่ายโดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่ใช่พ่อ และโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเขาไล่โดนัลด์ทรัมป์ออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วด้วยซ้ำไป เศรษฐกิจอเมริกากำลังล่มจมเพราะโดนัลด์ทรัมป์คำถามก็คือว่าวันนี้อเมริกานี่นะสำหรับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือขี้หมาเลย คนอเมริกาเห็นหน้าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเอาขี้จะเขวี้ยงแล้วนะตอนเนี้ยมึงให้รู้ไว้ซะด้วย ดังนั้นมึงจะมาคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นพระเจ้าเนี่ยไม่ได้นะคะ บรรดาพวกสสเสื้อส้ม ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ตอนนี้ก็ได้ประกาศแล้วว่าเราเลยจุดที่จะเจรจาแล้ว อันเนื่องมาจากว่ามันเป็นช่วงที่ทางยุทธการทหารเขากำลังดำเนินการอยู่ และเราจะไม่สามารถเจรจาได้ตอนนี้หรอก จะเจรจาอะไรล่ะ ในเมื่อประเทศเขมรก็ไม่ได้คิดจะเจรจาเลย ส่วนประเทศเขมรเนี่ยไอตัวผู้นำมันหายหดตดหายไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่พูดออกมา แต่ปรากฏว่ามันมีที่ปรึกษาของวุ้นเส้น ไปให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น ไปให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ของประเทศยุโรป ประเทศอเมริกาใส่ให้สัมภาษณ์บอกว่าเขมรพร้อมจะเจรจานะ แต่ว่าจะต้องไม่เป็นคนเริ่มก่อนอีส้น นี่นะนี่ส้นตีนนี่ส้นตีนนี่ส้นตีนนี่ฮะมึงนั่นแหละเป็นคนยื้อก่อนเริ่มก่อนแต่ขณะเดียวกันผมจะอยากจะเจรจาหรอกนะแต่ผมจะไม่เริ่มก่อนมึงไม่เริ่มก่อนมึงไม่ต้องเริ่มหรอกค่ะเพราะพวกกูนายกรัฐมนตรีของกูนายกรัฐมนตรีประเทศกูมันเขาจะไม่เจรจาค่ะเพราะอะไรเพราะว่าพวกกูจะเอาให้มึงหมอบราบคาบคาส้นตีนของทหารกูก่อนนะคะเราจะไม่มีการเจรจาถ้ารัฐบาลหยุดแล้วก็จะเจรจาเพื่อว่าอะไรก็ตามแต่ที่มีคนมากดดันและนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศแล้วค่ะว่าจะไม่มีการเจรจาและใดๆทั้งสิ้นเพราะการเจรจานั้นก็จะเจรจาได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยจัดการสภาพกำลังทางด้านยุทธการทางทหารของประเทศเพื่อนบ้านที่มันข่มเหงเราให้ราบคาบหลาบมอบไปแล้วเท่านั้นค่ะตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมึงจะเจรจามึงก็ไปเจรจากับยมทูตเถอะค่ะไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมึงหนีไปไหนทำไมไม่พูดสักทีไอ้ฮุนมาเน็ตแล้วมึงอย่านะอย่าส่งเมียน้อยมึงเนี่ยมาอยู่ที่ตึกสีลมนะถ้ามึงส่งเมียน้อยมึงเนี่ยมาซื้อกระเป๋า Hermès ที่พารากอนเสร็จแล้วก็ไปนอนอยู่ที่ตึกคอนโดสีลมเพื่อหลบเมียหลวงมึงซึ่งเป็นลูกไฮโซเขมรเนี่ยนะกูจะบอกมึงให้ว่าพิสัยไกลของประเทศกูเนี่ยสามารถไปสอยเมียน้อยมึงล่วงได้เลยกูรู้ว่าใครเป็นเมียน้อยมึง นี่แล้วก็บอกแม่บุญลานีมึงด้วยนะแม่บุญลานีที่มีผัวเป็นเวียดนามแล้วมึงเป็นลูกเวียดนามส่วนไอ้ฮุนเซนไม่ใช่พ่อมึงเนี่ยมึงไปบอกแม่บุญลานีหัวเป็นปิงของมึงด้วยนะแล้วกูจะบอกมึงให้อีแม่บุญลานีมึงเนี่ยนะ เพชรที่มึงได้ไปเม็ดเท่าไข่ห่านไม่รู้กี่ไม่ไม่รู้กี่เม็ดต่อกี่เม็ดซื้อมาจากแม่ค้าเพชรในเมืองไทยอ่ะกูรู้จักบ้านแม่ค้าเพชรคนนั้นเดี๋ยวกูจะชี้ให้ปปงเลยกูจะชี้เลยว่าอีแม่แม่ค้าเพชรคนนี้มันฟอกเงินกูจะชี้แม่งเลย เอาไหมล่ะเดี๋ยวกูจะชี้เลยว่าอีแม่ค้าเพชรคนนี้ไม่มีที่มาที่ไปของเงิน แม่ค้าเพชรที่ขายเพชร ให้กับอีบุญราณีมันเป็นใครอีบุญราณี มึงซื้อเพชรกับใครเม็ดเท่าไข่ห่านมึงซื้อกับใคร มึงซื้อกับใครถ้ามึงมาอีกรอบหนึ่งกูจะบอกมึงเลยกูจะทึงเพชรมึงทั้งหมดเลยแล้วกูจะให้ปปงประเทศไทยเนี่ยยึดเพชรมึงทั้งหมดที่อยู่กับอีแม่ค้าคนนั้นโอเคนะอีบุญราณีเพราะฉะนั้นมึงหยุดราวีประเทศไทยได้แล้วไม่เช่นนั้นมึงเนี่ยจะเสียเพชรไปทั้งหมดเลยเพชรของมึงที่ฝากไว้กับใครก็ตามแต่เดี๋ยวกูจะไปเช็คก่อน แล้วบ้านของอีแม่ค้าเพชรคนนั้นน่ะอยู่ในโครงการของ ลูกคุณหนูบ้านรวยบ้านของอีแม่ค้าเพชรที่ขายเพชรให้กับอีบุญราณีอยู่ทุกๆรอบปีละสามหนน่ะบ้านอยู่ในโครงการของลูกคุณหนูบ้านรวยสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบค่ะปปงอยากรู้บอกนะคะเดี๋ยวจะชี้ให้สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบค่ะสะบัดบ๊อบค่ะ